ก็ หลังจากที่โค้ชแบงค์กลับมาจากออกกำลังกาย วันนี้ก็มานั่งเจริญกรรมฐานให้มารดาบิดาเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีก็ เอาบุญมาฝาก เอาบุญมาฝากทุกคนเลย เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ นำพาให้พ้นจากความทุกข์นะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสาย มีชัยชนะศัตรูหมู่มาร แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูลายกล้ามเนื้อนะครับว่าพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับ การที่มาให้ดูเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าอวดนะครับ แต่ว่าเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนก็จะได้มีแรงบันดาลใจที่จะออกกำลังกายต่อไปนะครับ ว่า มันไปถึงไหนแล้ว ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม กล้ามเนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน เห็นได้ชัดเปล่า ครับ มีกล้ามหน้าอกแล้วก็กล้ามหน้าท้องนะครับ กล้ามท้องซิกแพคนะครับ กล้ามท้องก็ ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าอยากให้ชัดมันต้องแห้งกว่านี้อีกนะครับ นี่ก็คือกล้ามหัวไหล่นะครับ แล้วก็จะมาให้ดูปีกแผ่นหลังว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไหมเพื่อนๆทุกคน โอเคป่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เผื่อว่า เพื่อนๆทุกคนก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับ ผมก็ออกกำลังกายมาปีนี้ปีที่สองแล้วนะครับ ก็ออกออกประมาณสามวันแล้วก็พักวันหนึ่ง ครบสามวันแล้วก็พักวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งผมเล่นอะไรบ้าง วันหนึ่งก็เล่นกล้ามอก กล้ามอก อกบน อกกลาง อกล่างผมเล่นครบเลย แล้วก็ต่อมาก็หัวไหล่ หัวไหล่แล้วก็ ปีกแผ่นหลังนะครับ แล้วก็ ต่อมาอันสุดท้ายก็คือเล่นขา เล่นขานี่คือผมจะเล่นครบเลยนะครับ วันหนึ่งคือผมเล่นครบเลย เล่นครบทุกวันนะครับ สามวันคือครบทุกวันเลย ผมจะไม่ได้เล่นแบบเหมือนนักเพาะกาย เหมือนนักกล้ามอะไรงั้น ผมไม่ได้เล่น วันหนึ่งก็ ตีซะออกกำลังกายไปวันหนึ่งก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ สองสาม ชั่วโมง สี่ชั่วโมงที่ผมเล่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านักกล้ามเขาออกกำลังกายเท่าไหร่นะ แต่สำหรับตัวผมก็คือวันหนึ่งสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง แล้วก็ตอนเย็นก็มาเล่นอีกนะครับ อ่ะ ก็จะมาให้ดูกล้ามขาว่าเป็นยังไงบ้างนะเพื่อน อ่ะ กล้ามขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ กล้ามขา อ่ะ โอเคครับผม